สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรถยี่ห้อ Suzuki V-strom หกห้าศูนย์ อาการก็คือ สตาร์ทไม่ติด เนื่องจากใช้งานมาเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ ปี วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับ V-Strom กัน เนื่องจากผมไม่สะดวก ไป เปลี่ยนที่ศูนย์ ผมเลย ได้เช็คดูยี่ห้อแบตเตอรี่ รุ่นแบตเตอรี่ แล้วเอาไปสั่งซื้อใน ทาง Shopee ซึ่งก็ได้ เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้มา เป็นแบตเตอรี่ เอฟ บี ราคาที่สั่งมาก็ประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อย ผมได้มา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ภายในก็จะ มีเป็นสอง สองอันอย่างนี้นะครับ นี่ตัวแบตเตอรี่ แล้วก็อันนี้ เป็น อิเล็กโทรไลต์ ที่เข้าใจก็คือ น่าจะเรียกว่าน้ำกรดนะครับ สเปคแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ เอฟ ที เอ็กซ์ สิบสอง ขีด บี เอส สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ นะครับ ซึ่งตรงกับ ของ แบตเตอรี่เดิมติดรถมาเลยนะครับ ทำตามคู่มือเลยนะครับผม ขั้นที่หนึ่ง ดึงฟอยล์ออก ฟอยล์อลูมิเนียมออกจากขั้วแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้นะครับ ลำดับที่สอง เตรียมขวดบรรจุอิเล็กโทรไลต์ นี่นะครับ ขวด ขวดอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งจะมีปริมาณน้ำกรด ตามนี้นะครับ ต่อไปก็แกะ ฝาปิดขวดอิเล็กโทรไลต์ออกนะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นฟอยล์ปิดอย่างนี้นะครับ เราไม่ เราไม่ต้องเปิดฟอยล์ออกนะครับ แล้วก็ ตั้งให้ตรงตรงตรงกับแบตเตอรี่ แล้วเสียบ ดันเสียบกดเข้าไปในแบตเตอรี่เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็รอดูปริมาณน้ำกรด ลงจนกว่าจะหมดนะครับ นี่นะครับ จะค่อยๆไหลลงแล้วนะครับ อ๋อ ในคู่มือ มีขั้นตอนที่สาม ที่สี่ แล้วก็ที่ห้าด้วยนะครับ ที่หกด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สาม การเติมอิเล็กโทรไลต์ลงในแบตเตอรี่ คว่ำขวดอิเล็กโทรไลต์ลงบนแบตเตอรี่ โดยให้ตำแหน่งทั้งหกรูของ ขวดอิเล็กโทรไลต์ตรงกับช่องสำหรับเติมอิเล็กโทรไลต์ ของแบตเตอรี่ จากนั้นกดขวดอิเล็กโทรไลต์ลงจนกระทั่งแผ่นอลูมิเนียมขาด และอิเล็กโทรไลต์ไหลลงในแบตเตอรี่ อ๋อ ตอนนี้กำลังไหลลงนะครับผม เห็นไหมครับนี่ ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสอบการไหลของอิเล็กโทรไลต์ ตรวจดูให้แน่ใจว่ามีฟองผุดขึ้นมาภายในหกขวด หกช่อง จากนั้นคว่ำขวดทิ้งไว้เป็นประมาณเวลาประมาณมากกว่า ยี่สิบ นาที ตามคู่มือแล้วเขาบอกว่า ให้คว่ำขวดทิ้งไว้ มากกว่า ยี่สิบ นาที แต่จากที่ผมดูแล้ว แป๊บเดียวนะครับ ขั้นตอนที่ห้า เอาขวดอิเล็กโทรไลต์ออก หลังจากตรวจสอบแน่ใจแล้วว่าอิเล็กโทรไลต์ในขวดไหลลงแบตเตอรี่จนหมด ให้เคาะก้นขวดเบาๆ จากนั้นนำขวดอิเล็กโทรไลต์ออกจากแบตเตอรี่ ขั้นตอนที่หก ปิดฝาปิดขวดอิเล็กโทรไลต์ลงบนแบตเตอรี่ นำฝาปิดขวดอิเล็กโทรไลต์ที่มาปิด ลงแบตเตอรี่ทางด้านบน กดฝาดังกล่าว ลงจนปิดสนิท ตอนนี้เราก็จะรออีกสักครู่นะครับผม เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำกรดไหลลงแบตเตอรี่หมด ตามข้อมือให้ทำการเคาะ ตอนนี้ผมคิดว่าน้ำกรดน่าจะไหลลงหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ นำขวดออกนะครับผม แล้วก็ใช้ฝา ที่ ปิดกับขวดอิเล็กโทรไลต์เดิมนะครับ เอามาปิดที่ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ กดลงเข้าไปเลยนะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้แบตเตอรี่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะนำแบตเตอรี่เราไปชาร์จนะครับผม จากข้อมูลข้างแบตเตอรี่ ผมคิดว่าน่าจะ นี่นะครับ เป็นข้อมูลบอกว่าถ้าใช้ไฟ หนึ่งจุดสอง แอมป์ น่าจะต้องใช้เวลาชาร์จ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงนะครับผม ตรงนี้นะครับ แต่หรือเร็วอย่างเร็ว ถ้าใช้ไฟ ห้า แอมป์ จะใช้เวลาชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผม ตามนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาไปชาร์จก่อนนะครับผม ซึ่งผมมีตัวชาร์จสั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับผม เป็นตัวชาร์จรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชาร์จก่อนนะครับผม ผมจะทำการชาร์จทิ้งไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเราจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ที่ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการถอดขั้วแบตเตอรี่ต้องถอดขั้วลบออกก่อนนะครับ ขั้วลบจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ขั้วบวก จะมียางสีแดงหุ้มไว้นะครับ เราถอดขั้วลบก่อนนะครับ ต่อไปเราก็มาถอดขั้วบวกนะครับผม นี่นะครับแบตเตอรี่ตัวเก่าที่เราถอดออก ต่อไปเราก็จะนำแบตเตอรี่ลูกใหม่ใส่เข้าไปนะครับผม ส่วนขั้นตอน ประกอบเข้าไปให้เราใส่ขั้วบวกก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ ขั้วลบครับผม ทำการขันให้แน่นนะครับผม เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทดสอบนะครับผม สตาร์ทเครื่องครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เครื่องติดแล้วครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ